ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันแต่ว่าสำหรับพี่พี่มองว่าเขาเป็นนักฆ่าที่โชคดีที่สุดในโลก คือเขาเป็นจอมขมังธนูเคยได้ยินป่ะจอมขมังธนูก็คือคนที่แบบว่าธนูแม่นน่ะแบบถ้าสมัยนี้ก็คือ sniper อ่ะคือพระเทวทัตเนี่ยจ้าง sniper ไปยิงพระเจ้าพูดง่ายๆโชคดีไงที่สมัยนั้นเนี่ยคือธนูมันต้องอยู่ในระยะที่ใกล้พอสมควรใช่ไหมถ้าสมัยก่อนมี sniper เนี่ยก็อาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้นะก็จ้าง sniper ไปซุ่มยิงพระเจ้าแล้วปรากฏว่าระหว่างที่กำลังซุ่มยิงปุ๊บเนี่ยไปซุ่มยิงตอนที่พระเจ้ากำลังเทศน์แล้วพระเจ้าก็เทศไปพอเทศไปเทศไปเทศไปปุ๊บจอมขมังธนูอ่ะก็แบบเออพอเล็งอย่างเงี้ยปุ๊บมีสมาธิไงพอตอนจะยิงธนูมึงแบบแน่วแน่มากอ่ะบังเอิญว่าตอนนั้นอ่ะโอ้โหจิตเป็นสมาธิแล้วพอเป็นสมาธิปุ๊บเกิดอะไรขึ้นหูก็เปิดตาก็เปิดใจก็เปิดพระเจ้าก็เทศไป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 เฮ้ยบรรลุธรรมเนี่ยถึงบอกว่าเขาเป็นจอมขมังธนูเป็นนักฆ่าที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะว่าบังเอิญว่าถูกจ้างให้ไปฆ่าพระพุทธเจ้าก็เลยได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้านี่ไงที่เขาบอกว่าสัมมนานันจาทัศนังหาโอกาสไปพบพระพบอะไรบ้างจะได้แนวคิดดีๆจะได้ความคิดดีๆจะได้อะไรบางอย่างที่มาเตือนสติเราแม้นักฆ่าที่แบบว่าถูกจ้างมาเพื่อฆ่าพระเจ้าโดยแท้เนี่ยเห็นไหมพอเปิดใจรับฟังพระเจ้าแค่นั้นนะเกิดอะไรขึ้นก็เปลี่ยนกลายเป็นอริยบุคคลในทันทีก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าได้บวชไหมแต่ก็คือเปลี่ยนเป็นอริยบุคคลแล้วอ่ะจะผ้าเหลืองผ้าลายก็อริยบุคคลน่ะไม่ฆ่าแล้วเพราะว่าอริยะเนี่ยแปลว่าผู้ประเสริฐแล้วอริยบุคคลชั้นต้นก็คือโสดาบันจะต้องไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิต้องคิดระลึกเสมอว่าตัวเองเนี่ยสักวันจะต้องตายคือไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในความตายนั่นเองสองก็คือวิจิกิจฉาก็คือความไม่ลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วสามก็คือต้องมีศีลพัตตปามาสก็คือไม่ลูบคำศีลไม่ล้อเล่นกับศีลเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ยยังไงเขาก็เลิกฆ่าคนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่ผิดศีลไง อริยบุคคลก็คือคนที่กิเลสเบาบางลงในในระดับหนึ่งอริยบุคคลชั้นต้นก็คือพระโสดาบันเนี่ยก็คือสามข้อเนี้ยสูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นพระสกิทาคาสูงขึ้นไปก็พระอนาคาสูงที่สุดก็คือพระอรหันต์ก็ไปค้นดูต่อแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วคนนี้เขาเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าเพราะว่านี่จำไม่ได้